สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่า กบรสนะคะ ซึ่งผลิตรายการโดยกองบริหารการสาธารณสุขงานประชาสัมพันธ์กลุ่มงานยุทธศาสตร์นะคะ จะได้นำเอาข้อมูลข่าวสารความรู้รวมไปถึง ยังเป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะเปิดโอกาสให้กับทุกกลุ่มงานในกองบริหารการสาธารณสุขนะคะ ได้นำเอาผลงานกิจกรรม นวัตกรรม และผลงานของเครือข่ายบริการสุขภาพมาร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านช่องทางของรายการเรื่องเล่า กบรสด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราก็มีอยู่2ช่วงด้วยกันนะคะ ช่วงแรกจะเป็นช่วงของกบรสเล่าข่าวนะคะ ก็จะเป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในกองบริหารการสาธารณสุข ส่วนในช่วงที่2นะคะ ก็เป็นช่วงของกบรสชวนรู้นะคะ ก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ ที่ติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็จะประเดิมกันด้วย ความรู้จากท่านผู้อำนวยการนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์นะคะ ท่านก็ได้ฝากความห่วงใยนะคะ แนะนำในเรื่องของการป้องกันโควิด -19 และการดูแลสุขภาพในช่วงหน้าหนาวนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็เป็นช่วงของกบรสเล่าข่าวนะคะ วันนี้ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของกองบริหารการสาธารณสุขมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับฟังกันในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากคณะทำงานประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ของกองบริหารการสาธารณสุขนะคะ ก็ได้ฝากข่าวประชาสัมพันธ์มานะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังจากท่านประธาน คณะทำงานประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้กันค่ะ
ในนามคณะทำงานประชาสัมพันธ์และถ่ายทอดองค์ความรู้ของกองบริหารการสาธารณสุข ขอเชิญชวนพี่น้องกองบริหารการสาธารณสุขทุกกลุ่มงาน ส่งผลงานวิชาการ องค์ความรู้ นวัตกรรมที่ดำเนินการของกลุ่มงาน มาเผยแพร่องค์ความรู้ในช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์ของกองบริหารการสาธารณสุข เช่น LINE Facebook ช่อง YouTube และ รายการวิทยุที่กองบริหารการสาธารณสุขได้จัดทำขึ้น ทั้งนี้ขอให้ส่งผลงานมายังงานประชาสัมพันธ์ กลุ่มงานยุทธศาสตร์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ข่าวที่2นะคะ หลายๆคนอาจจะทราบมาบ้างแล้วนะคะ ว่ากองบริหารการสาธารณสุขของเราทำอะไรนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ สิ่งที่ทางกองบริหารการสาธารณสุขได้ดำเนินการนะคะ มีกิจกรรมมีผลงานต่างๆมากมายนะคะ
ในปี 2563 ที่ผ่านมา กลุ่มงานพัฒนาระบบบริการ ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ หรือ Service Plan Sharing ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 7 และได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเป็นประธานเปิดการประชุมในครั้งนี้ค่ะสำหรับการประชุม Service Plan Sharing ในครั้งนี้นะคะ เป็นการจัดประชุมเพื่อเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานเกี่ยวกับ Service Plan Sharing ในแต่ละสาขา ระหว่างส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะคะ ซึ่งมีการจัดเวทีเสวนา รวมถึงการประกวดผลงาน ทั้งในรูปแบบผลงานวิชาการและนวัตกรรม พร้อมทั้งมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับการคัดเลือกค่ะโดยกลุ่มงานพัฒนาระบบบริการนะคะ ได้รวบรวมผลงานทั้งผลงานที่ได้รับการคัดเลือก และผลงานที่ส่งเข้ามาร่วมประกวดนะคะ ในรูปแบบของ e-book ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะ สามารถติดตามผลงานต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ของกองบริหารการสาธารณสุขค่ะ หรือความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับ Service Plan ได้ที่เมนู Service Plan ซึ่งจะมีการรวบรวมผลงานต่างๆ รวมถึงข่าวสารต่างๆ อีกมากมายค่ะ
หลังจากที่เราได้รับฟังข่าวจบไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ที่ผ่านมาว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ในช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหน ก็มีส่วนร่วมในการสร้างสุขภาพดีได้ ในรายการ กองกำลังสร้างสุขภาพ
กินและกันนอนมันบั่นทอนทำให้
หากท่านต้องการความรู้ด้านสุขภาพกาย ใจ สังคม สิ่งแวดล้อมและยา พบได้ในรายการสุขภาพดี 4 มิติ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของกบรสชวนรู้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เรานำเอาความรู้นะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ การส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค ที่เป็นประโยชน์กับบุคลากรของกองบริหารการสาธารณสุข และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงในเรื่องของการดูแลส่งเสริมสุขภาพของตัวท่านเองได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะนำเสนอความรู้ในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 และการดูแลสุขภาพในหน้าหนาวค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์ท่านผู้อำนวยการกองบริหารการสาธารณสุข ท่านก็จะมาให้ความรู้กับเราค่ะ
สวัสดีครับทุกท่านครับฤดูหนาวปีนี้ต้องถือว่าเป็นฤดูหนาวที่มีความพิเศษจากหลายๆปีที่ผ่านมาความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือฤดูหนาวครั้งนี้เนี่ยอยู่ในภาวะที่มีโรคโควิด -19 ที่ยังคุกคามประชาชนคนไทยแล้วก็คนทั้งโลกอยู่นะครับสิ่งที่เราจะสู้ได้คงไม่ต้องรอวัคซีนนะครับปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีวัคซีนอยู่ในตัวอยู่แล้ววัคซีนส่วนบุคคลที่เราใช้อยู่ก็คือ New Normal Life ผมอยากเน้นย้ำ2เรื่องนะครับที่มีความสำคัญแล้วก็เราสามารถนำไปใช้ได้โดยตลอดก็คือมาตรการส่วนบุคคลแนวทางการปฏิบัติตัวของท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตนะครับที่บอกว่า DM Hypertension รักษาระยะห่างเรื่อง distancing นะครับเรื่องของการใส่หน้ากากคือ mask นะครับเรื่องของ H คือ hand wash คือรักษาความสะอาดแล้วก็ testing นะครับบ่อยๆอย่าลืมนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีส่วนในมาตรการองค์กรในการทำงานของพวกเราเองเนี่ยการกำกับติดตามก็เป็นส่วนสำคัญควรมีมาตรฐานถ้าเราไม่ลืมนะครับต้องมีการใส่หน้ากากเช็ดถูทำความสะอาดโดยเฉพาะในส่วนที่มีโอกาสสัมผัสสูงๆการจัดประชุมอยู่ในพื้นที่ปิดหรือไม่ระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยมีความห่างแค่ไหน1ตารางเมตรหรือเปล่าเวลาที่ใช้ในการประชุมไม่ควรจะยาวนานมากนักนะครับสรุปประเด็นให้เรียบร้อยก็หวังว่าปีนี้นะครับอยากให้ทุกท่านมีความสุขมีความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัยโดยเฉพาะจากโควิดนะครับขอบคุณทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ที่ท่านได้รับฟังจบไปแล้วนั้นนะคะ ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันโรคโควิด -19 และ การดูแลสุขภาพในหน้าหนาวนะคะ ซึ่งในช่วงนี้หลายๆ คนก็คงจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนำเอาความรู้เหล่านี้ไปดูแลสุขภาพของตัวท่านด้วยค่ะ และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ในช่วงท้ายของรายการก็มีคำคมแง่คิดในการดำเนินชีวิตและการทำงานให้มีความสุขมาฝากท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเป็นคำคมของลีโอนาร์โด ดาวินชีนะคะ ได้กล่าวเอาไว้ว่าการมีความรู้เพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอ เราต้องรู้จักนำมันออกมาใช้ และการมีความตั้งใจเพียงอย่างเดียวนั้นยังน้อยไป เราต้องรู้จักลงมือทำ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ